สีนี่คือสองข้างนะ
ครับ
แล้วก็อัปเดตพี่เอื้อมทุก1อาทิตย์
ได้ครับ
หนูไม่ต้องดูอ่ะเดี๋ยวหนูจะเกรง
อ่า ชอบดูอยู่แล้ว
อืม
รอเข้ามาทีเดียวเลย เขาไม่ว่างหรอกไม่รู้
ขอโทษตื่นเต้นลืมหยิบอุปกรณ์
ได้ครับ
อันนี้หนูเจ็บไหม
ไม่ครับ
การตัดเล็บไม่ตัดเข้ามุมทะแยงนะคะ
ครับ
เวลาเราตัดเล็บมุมทะแยงมากเกินไปอ่ะ มันจะกลายเป็นหนังกองแบบนี้
ครับ มันชอบมีดำๆมันก็เลยตัดเข้าไปเลย
ดำๆ ถ้าเราตัดเล็บมุมทะแยงเข้าไป ดำๆคือเศษขี้ถุงเท้า
ครับ
ตัดออกแบบนี้ อันนี้หนูเจ็บนิดไหม
นิดนึง
อันนี้นี่หนูเป็นนานอ่ะ นิ้วหนูก็เลยกระดกอย่างนี้ใช่ไหม
นานแล้ว ใช่ครับ
อันนี้หนูถอดมากี่รอบ
สองรอบ
ถ้าอย่างนั้นนิ้วกระดกหนูจะตัดยาก เดี๋ยวก่อนหนูตั้งอย่างนี้ลูก เออ ไม่เป็นไร อย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดนิ้วกระดกแล้วนิ้วมันกระดกไงพี่เอื้อมต้องทะแยงไงเดี๋ยวหนูจะเจ็บ
ครับ ไปโรงพยาบาลเขาให้ถอดอย่างเดียว เขาไม่ตัดให้
นิดนึงนะคะ
ครับ
พี่อ้อขอดู ว่าตรงนี้คือ เล็บโอเค นี่คือเล็บ ไหวไหม โอเคนิดนึงลูกนิดนึง เก่งมากลูกออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว ให้หนูคิดดู ถ้าหนูจะถ่ายเองอ่ะมันไม่ได้มุมแน่นอน อ่ะออกแล้วลูก
อืม
พอเราเจ็บเราก็จะดึง
ครับ
เนาะ
ใช่
อันนี้นะคะหนังตรงนี้นะเราต้องเลาะออก
มันจะแข็งแข็งนะ
ใช่ค่ะ แค่นี้ แล้วเดี๋ยวติ่งนี้ก็จะยุบ
ครับ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บอะ โล่งเลย
อ่ะมุมนี้อันนี้น่าจะใหญ่นิดนึง อันนี้หนูผ่าแล้วหนูถอดหมด
อะไรนะ
หนูผ่าแล้วหนูถอดหมด
เออถอดครับถอดทั้งเล็บเลย แต่มีตัดเองด้วยไงระหว่างก่อนที่จะมาเนี่ย
คือถ้าเกิดเล็บถอดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องเลี้ยงเล็บนะ
ครับ
นิดนึงหนู หนูเก่งมาก นิดนึง เก่งมากลูก ฮ่า หนูทนนะ หนึ่งสอง หนูชิ้นใหญ่ลูก ลูกขาทนนิดนึง ลูกขาออกแล้ว โอ้โห ลูกเก่งมาก โอ้ยจะเป็นลม
จะเป็นลม
หนูเก่งมาก พี่เอื้อมจะบอก หนูว่าถอดมาแล้ว แล้วชิ้นมันใหญ่ ลูกดูสิ
โอ้ โคตรใหญ่เลย
ใหญ่ไหม
<laughs>
ฮะ
ใหญ่จริง
เนี่ยหนูดูอ่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหมหนูดูดิ ใหญ่กว่านิ้วก้อยพี่เอื้อมอีก
ใหญ่กว่าเล็บนิ้วก้อย
อ่ะหนูปิดคลิปพี่เอื้อมอ่ะ